ประท้วงอะไรที่ที่ที่ไหนมารอกินกาแฟ
อ่ามาครับมาครับร้านกาแฟกกอกนะครับ
เขารอกิน
วันนี้มีเลี้ยง youtuber นะฮะจาก
จะลงแดงแล้วเนี่ยครับ
เอ ฟ ซี นะครับ
เราจะพยายามมาแต่เช้านะครับ
ที่
ผมจะมานอน
โอนเงินเข้ามาให้นะครับ
ปักหลักอยู่นี่เลยนะครับ
เจ้าของร้านกาแฟก็วันมาวันไม่มา
ฝรั่งครับ เวลาคนไทยพูดไปที่
สามารถดื่มได้นะฮะ
คุย
ยูทูบเบอร์
แยกแยกแยกได้หมดเลย
อ่า youtuber youtuber ดื่มน้ำอะไรมาเอาทางนี้นะจะกินน้ำอะไรมารับเลย
ฝรั่งจ้างลูกน้องเลยนะ
นะครับ มี เอ ฟ ซี นะฮะ
ที่พูด
ผู้ใจดีนะฮะ
จ้างลูกน้องมาเลย
มาจากไหนเนาะเออฝรั่งเนาะไม่ใช่แขกเนาะ
โอ้มีแขกมาจากสวีเดน
อ้าว
ผมถามว่าที่เราคุยหลายคนเนี่ยฝรั่งเข้าใจไหมเขาบอกเขาแยกได้หมดเลย
อันนี้ อันนี้ Hello, how are you?
ถ้าเป็น เรานะ
I'm fine. How are you?
I'm fine too. And you?
Oh, you speak very good English.
No, no, no. I,
Are you from Canada?
oh no, in Thailand.
You look like you're from Canada.
Really?
Yeah, Vancouver.
Thank you so much. Vancouver, yeah. I've been there before.
Yeah. Oh, ha-
<laughs>
where have you been in Canada?
ไม่ใช่แขกนะครับเป็นฝรั่งนะครับฝรั่ง
uh Toronto.
ฝรั่งไม่ใช่แขกนะแขกอยู่ที่
ไม่ใช่แขก
Toronto.
อินเดีย
อินเดีย
ใช่
อันนี้อันนี้ฝรั่งสวีเดน
ฝรั่งสวีเดน
ฝรั่ง
สงสัยอนาคตจะเป็นฝรั่งกกอกเนาะ
เออฝรั่งบักชีดา
มาหาเมียกกอก
<laughs>
<laughs> มาหาภรรยาที่กกอก
แล้วคุณมาจากไหน
ผมนะครับ ผมมาจากนี่แหละครับ
คุณ
อ๋อดี
คุณถามเจ้าของร้านเขาแล้ว นี่เขาเป็นเจ้าของบ้าน
โอ้
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> ยังฮะ
<laughs> ผมนะ ผมน่าจะถามคุณว่าคุณมาจากไหน
อ่า
ใช่สวีเดน
มีที่นอนหรือยังครับ
สวีเดน
มีที่นอนหรือยัง
มีครับผม
มีแล้วเนาะ
และที่นี่มีไหม
มีมีนอนแถวนี้ได้
มี
เท่าเท่าไหร่เด้อ
หมดเลยครับ อันไหนครับ
เท่าไหร่ขึ้นละเท่าไหร่
ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยนะให้นอนฟรีอยู่ตอนนี้
อ๋อก็ฟรีฟรี
นอนฟรีใต้ร่มสวนยางช่วงนี้
นอนฟรี It's free. It's free hotel.
โอ้ฟรี hotel
เออเป็นเป็น เกียรติมากนะครับฝรั่งมามาอุดหนุนกาแฟแต่เช้าเนาะ
Yes, free hotel.
นอนในป่าก็ได้มั้ง
นอนในป่าได้
เพราะว่าผมเกิด
ป่าสวนยางได้อยู่
เกิดปีลิง
ปีลิงเหรอครับ
Feeling feeling
ใช่
ปีลิงปีวอกเนาะ
ใช่
โอ้
Monkey
monkey monkey
มันมันกี่เม
Monkey
เขายังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะ
แล้ว
ช่วงนี้ก็ยัง
ที่นี่เปิดมานานไหมครับ
มีนักอะไรนะครับ
เปิดนานหรือยัง
ร้านกาแฟนี้เปิดมานานไหมครับ
ร้านกาแฟนี่เปิดวันที่สี่
หนึ่งเดือนสองเดือน
หนึ่งเดือน
ครับครบครบรอบหนึ่งเดือนแล้วครับเนี่ย
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
แล้วร้านชื่ออะไรครับ
กาแฟกกอกครับ
กาแฟกกอก
กาแฟกกอก
กาแฟกกอกแอดหมูยอน้องนิว
อืมอ๋อใช่
ครับผม ครับผมครับผม
ถูกต้อง
อันนี้ก็ youtuber ใช่ไหมครับ มามารับอ่ามารับ
อะไรนะครับ
มารับอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องดื่มฟรีนะครับ จากจากอ่าผู้สนับสนุนเนาะนะครับนี่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ชื่อช่องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เขาให้เขาจะต้องรู้ช่องด้วยนะ
อ๋อซาลีน่าค่ะกับ
ซารีน่านะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
อ่า อันนี้เป็น youtuber จริง ๆ นะฮะ ไม่ใช่มารับน้ำดื่มแบบ
ประจำ
มั่วๆไม่ใช่นะ เราเลี้ยง youtuber นะฮะนี่
อุ๊ย น่ารักจังเลยค่ะ
youtuber นะฮะ แล้วก็นู่นหลาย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 ช่องนะอย่างนู้นนะอ่าที่เสกชันชัย .net
อันนี้นะคะ Chanel
นี่
ซาลีน่านี่นะคะ
ซาลีน่านะครับ
ค่ะ ใส่หมวกค่ะ
ซาลีน่าใส่หมวกเนาะ
อ๋อ
อ่ามีทั้งหมดกี่คลิปในเนี้ย
อันนี้
อืม ก็จริง ๆ แล้วยังไม่มีเวลาลงเยอะเลยค่ะ
ยังไม่มีเวลาลงเยอะเลย
ใช่เพราะทำงานประจำ ก็เลย
อ๋อ
ช่วงนี้ว่างอยู่ก็เลย อ่า ลองมาทำดู อะไรอย่างเงี้ย
ลองมาทำดูเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วแล้ววันนี้สั่งเมนูอะไรครับ
อา ชาเขียวค่ะ หวานน้อย ชาเขียวปั่น
ชาเขียวหวานน้อย นะเอาด้วยกันเลยผมก็เอาด้วย ชาเขียวหวานน้อย
พี่โจก็เอาชาเขียวหวานน้อยเหมือนกัน
ได้ได้ได้
สามแก้ว
สามแก้วทำไม
เป็นคนที่ชอบชาเขียว
ทำไมถึงชอบหวานน้อยครับ
อืม จริง ๆ แล้วถ้าหวานนี่จะเป็นคนไม่กินเลย ไม่ว่าจะเป็นกับข้าว
เหรอ
หรือว่าจะเป็นพวกอาหาร
ไม่ชอบหวาน
ไม่ชอบเลยค่ะ
แล้ว
ผลไม้เหมือนกันก็ไม่กิน
ผลไม้ที่ออกหวานๆไม่ชอบ
อืม ไม่กินเลย
อ๋อแสดงว่าชอบกินดิบเหรอครับ
เออ อันนี้ก็
<laughs>
ไม่ค่อย ไม่ค่อยนะ
กินลาบก้อยไหมลาบก้อยกินไหม
โอ้ ชอบของมัก
จริงเหรอ
แม่น
เอ้าสรุปว่าเป็นคนอีสานเหรอ
แม่น
อ้าวผมนึกว่ามาจากต่างประเทศนะเนี่ย
<laughs>
มาจากนึกว่ามาจากประเทศเลยนะสวีเดน
อ่าถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ซอยจุ๊ยิ่งอร่อย ยิ่งชอบ
เอาคุณคุณคุณกินซอยจุด้วยประทานโทษแล้วขมไหมเอาแบบแนวขมๆไหม
ต้องขมนะคะถ้าไม่ขมนี่ไม่กินค่ะ
คนนี้เขาแอลเอจริง
อ๋อลาบงัวขัวเอียนกินหมด
แม่นค่ะ คั่วเอี้ยนไม่เอา
ลาบ
ไม่กินเออ
ลาบงัวขัวเอียนเงียนบะเขือนสมปะน้อยก้นนกขับลาบปะตองบองปลาพานขุมกินหมด <laughs> ใช่ไหมนี่เหรอจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ร้อยเอ็ดค่ะ
แอล เอ Los Angeles นะฮะ
ใช่ค่ะ
สาวร้อยเอ็ดนะฮะโอ้
ฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อด้วยค่ะฝากตัวเอาไปทั้งหัวใจเลยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฝากเนื้อฝากตัว ได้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 
ช่องนี้หกแสนคนนะครับ
ครับผม
ติดตาม
นี่มาดูสวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้อง
อ๋อสวัสดีครับ
น้องสิริศักดิ์นะฮะนี่เป็นลูกสาวลูกลูกชายครับลูกชาย
ศาลา มันไม่ได้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเป็นศาลายูทูบเบอร์แล้ว
<laughs> ลูกชาย จะตีเลย
ยู youtuber ยึดแล้วศาลาน้อยเราเนี่ย
ยึดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับอันนี้ทำเมนูอะไรอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชาเขียวเนาะมันทำได้ครั้งละกี่แก้วเอ่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เอ่อโถนี้ปั่นได้ทีละสามแก้ว
ทำบุญดีกว่า
เฮ้ยของผมไม่ได้ปั่นนะ
อ๋อที่
ของพี่โจไม่ปั่นใช่ไหม
ไม่ปั่นไม่ปั่น
เงินเงินมาขอจ่ายนี่ก็คือว่าจะเอารหัสนะไม่เรา
ไม่ปั่นแต่หวานน้อยเหรอ หรือหวานปกติ
ปกติปกติ
ไม่จ่ายเราก็ให้ฟรีครับเราไม่ให้จ่ายหรอก
อ่าเอาแก้วหนึ่งของ ไม่ไม่ไม่แก้วนี้ลงไปปั่น
ครับผม
ด้านหลังครับ
เราไม่ให้จ่ายก็เราให้ฟรี
ช่องเลย
ฝากเอาฝากช่องครับ
โอ้ทำไมแยกชิ้นส่วนได้แล้ว
อ่ามันร้อนร้อนร้อน
โอ้ยมันฮ้อนเอาน้ำแข็งไหม
พอนี่ลีเด้อเอาใส่น้ำแข็งอ๋อ
น้ำแข็งได้ไหม Put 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 the ice in inside here, okay?
ครับกกอก
Yeah, ice.
Channel
This is ice. This is too hot.
I need a lot of ice.
Heat heat overheat.
ใช่ overheat.
Overheat. Oh, apple overheat. My God.
Oh my god.
<laughs> Apple overheat.
Overheat นิดหน่อย
อืม Upload upload YouTube.
อ่า
Yeah.
ไม่ได้อัปโหลด
What you do? What what you want? What you do?
อ่าเขียนซอฟต์แวร์
Working. อ๋อ software. โอ้ use software computer. โอ้ good job, good job.
วันนี้คือครั้ง
What is your name name? โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ครับได้มาแล้วชาเขียวขอบคุณขอบคุณพี่นิวนะครับ ที่เอาชาเขียวมาให้ดื่มนะฮะนี่ครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยที่เอ่อโอนเงินมาให้แล้วก็นี่ครับ อ่านี่นี่ นี่ครับอู้นี่
นึกว่าลุงพล
ลุงพลครับผมลุงพลครับลุงพลอยู่นี่ครับครับผมอ่าลุงพล
โอ้โห
ชาเขียวปกติร้านพี่นิวกาแฟกกอกเนี่ยกับทำอร่อยมากทุกเมนูเลยนะฮะ
วันนี้ไม่อร่อย
วันนี้อร่อยอร่อยทุกวันนะ
ก็ปกติวะ
ราคา ยี่สิบ บาทเอามาไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้นี่ครับ
อันนี้มาจาก แอล เอ
อันนี้เป็นแฟน
แฟนฝรั่ง
แฟนคลับ
อ๋อตกใจ
แฟนคลับ
พูดชัดๆเมื่อกี้เป็นแฟน
เป็นแฟนคลับ
แฟนครับ
แฟนคลับ
นี่ก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรเลย
จำยอม
หรือจำลองก็ให้ทำอะไรก็ทำไป
พี่โจ
อันนี้หวานหวานปกติ แต่ของของของน้อง
พี่ไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้มั้งครับ
ไม่ต้องเติมน้ำตาลขอ
น้ำตาลอยู่ใกล้พี่นะเนี่ยนี่คูณเอากับพี่
แอบเซลฝรั่งอยู่ว่าอันนี้แฟนไหมอยู่ข้างหลังผมตกใจโทษบอกได้ครับพูดได้ไม่เป็นไร
อร่อยอร่อย
แฟนแฟน
อ๋อมีมีแบบแบบปั่นด้วยนะ
มีแบบปั่น
ที่นี่จะมีแบบปั่นแล้วก็แบบธรรมดา
วันนี้น้อง
มีบัดดี้พีทด้วย
มาดิพีชสุดยอดชาชาเขาเรียกว่าชาใบหม่อนนะเอ่ออันนี้สนับสนุนลุงพลอยู่นะลุงพลจะได้หนึ่งล้าน ถ้าเกิดทุกคนซื้อคนละกล่องสองกล่องนะลุงพลจะได้หนึ่งล้านนะครับฝากไว้ด้วยนะ
แล้วพี่โจซื้อยัง
ผมผมซื้อแล้ว
อ๋อ
นะผมซื้อแล้วผมเป็นสปอนเซอร์อยู่เหมือนกัน
ไม่น่าหรอขึ้น
หล่อขึ้นไหม
อืมรอเออ
ขอบคุณครับโอ้ยมองยังไงหล่อ
ชาเขียว
นี่ครับ green tea green tea นะฮะ
กิน
มาดิพีชนะมาดิพีช
อืม
สนับสนุนลุงพลซื้อคนละกล่องนะครับ
ก็เรียกคลิปนี้ว่าคลิป youtuber นะครับประท้วงร้านกาแฟนะครับเพราะไม่มาเปิดสักที
ตอนเช้าหนูว่าจะมาแล้ว เห็นบอกว่ายังไม่เปิดหนูก็เลย
เปิดตลอดแต่ว่ายังไม่มีคนชง
อันนี้เดินทางมายังไงครับเนี่ย
เปิดตลอดนะครับ
เดินทางมาเลย
คนชง
เมื่อเช้าบรรยากาศดีมาก ผมผ้าสองผืนยังไม่หายหนาวเลย
ขอบคุณครับพี่พลลุงพล
นี่
ลุงพลว่างั้น พี่โจ
โซดาอะไร
ขอโทษนะกินตัวแรงหน่อย
จะเข้ากระดูกวันนี้ครับ
แดงมะนาว
เพราะนี่มันอยู่บนยอดเขาไงคล้ายๆตรงกลางเขาไหมครับภูเขามันล้อมรอบ
มีอะไรจะโฆษณาไหมครับ
มันล้อมรอบ
บนเขาแล้วก็มีเขาล้อมรอบ
เขาขายดีจนไม่มีเวลามาทำมาขายแล้ว
ฝากฝากหมูฝากหมูยอน้องนิวด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็
หมูยอลูกชิ้น
มีโอกาสก็มากาง
แล้วก็
เต็นท์นอนใช่ไหม
กดติดตาม YouTube ช่องกาแฟกกอก
กำลังกำลังกำลังจะมีอีกหนึ่งอาชีพเสริมขึ้นมาในสวนยางนะคะ
ทำอะไรครับผม
หมูเหมือนกัน
มีหมูกระทะขึ้นมา
อ้าว นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นี่รู้ข่าวก่อนใครเลยนะฮะร้านกาแฟกกอก
ก่อนเพื่อนเลยนะนี่
อ่ารู้ก่อนเพื่อนเลย จะมีหมูกระทะขายอยู่ที่กกอกซะแล้วนะ โดยพี่นิวนะฮะน้องนิวนะฮะเอ
ตามเสียงเรียกร้องของ
อ
เอฟ ซี นะคะ
ตามเสียงเรียกร้องจะขายเป็นชุดยังไงครับอาจจะไปไหนแล้วเข้ากล้องก่อนโอ้ยหน่อยยืมยืมเข้ากล้องหน่อยเผื่อดึงเรตติ้งคนเข้าไปดูให้คุณสวย
เขาชื่อช่องอะไรนะ
ช่องช่องช่องยังก่อน
ค่ะซาลีนาค่ะ
ซาลีน่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซาลีน่า
ทีหลังทีหลังต้องเอาติ๊กเกอร์ติดตรงนี้
ใช่ไหม
อ้าวเอาจริงๆมันดีมันต้องมาถาม
เนี่ยค่ะซาลีนา
โอ้ซาลิน่า
ซาลีน่า
บันทึกแบบ
ซาลิน่านี่คล้ายๆไอ้สาหร่ายใช่ไหมสบายลูซิท่าอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่
ซาลีน่าปรากฏไงครับสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทย
S A L I N A ค่ะซาลีนากับมนนิพาก็
อ๋อคนดูเยอะเงินนี่
โอ้
เยอะไหม
รู้ข้อมูลแล้ว
ไหนอ่ะมันดูตรงไหนอ่ะ
สองสองแอบดูแอบดู
ไหนขอดูอันนั้นดิ
อันนี้ที่หนูทำอ่ะคนดู อันนี้ไม่ลง
เดี๋ยวถาม
มันก็มีบล็อกมีอะไรบ้าง
เปลี่ยนไหม
ก็ลงเป็น
แสดงว่าทำมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
ไม่ค่ะ
กี่เดือน
อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อที่แล้วเองเขาเพิ่งทำ
อืม
เขาเพิ่งทำ
แต่ว่าจริงๆอ่ะหนูชอบเที่ยวท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
หนูก็มีหยอดไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนที่ไปอย่างไปอินเดียไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋ออินเดียอินเดียไปแล้วเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
นี่ พี่พี่พี่
ทำงาน
ชัยไปทัดอินเดียมาแล้ว
เออ
พี่ยันชัยไป
ไม่อยากจะไปอีก
อ๋อตอนนี้โควิดเยอะมากว่ะ
เมื่อคืนที่โทรมาไม่หา
โอเคนะครับอ่ะ
หึ
ที่โทรมา
ใช่ใช่
เสียงเสียงเป๊ะเลยผมจำได้เลย
นี่ครับ
ผมไม่รู้จักพี่นะแต่เสียง
หมอหนุ่มก็ยังอยู่นะฮะ
อันนี้อันนี้ที่ว่าเป็น
หมอหนุ่มจับกระดูก
หมอจับกระดูก
อ๋อหมอจับกระดูก
ครับ
ห้าสิบแปดประเทศแล้วครับ
ไปกี่ประเทศนะครับ
ห้าสิบแปดประเทศครับ
มีประเทศไหนบ้างครับประเทศไหนบ้างครับ
ลาวเขมรพม่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็เป็นดูไบมาจะเป็น
ครับ
สัมภาษณ์หมอจัดกระดูก
เป็นที่เอ่อเขาเรียกว่าสวีเดน ออสเตรเลีย อังกฤษ อเมริกาอุ้ยเยอะมันมันเจ้าชายจิมมี่ภูฐานภูฐานอะไรเยอะแยะ มันต่อไปเยอะแยะ
อ๋อเยอะแยะไปหลายประเทศแล้ว
เป็นหมอจัดกระดูกใครๆรู้จักเมื่อก่อนยังไม่มีเฟซยังไม่มีไลน์
อือฮึ
เขาถามว่าหมอหนุ่มไปไง ผมไปช่องทางธรรมชาติครับ
เหรอ
เรือสตาร์ครูซหรือจะเป็นเรือใหญ่ๆ
อืม
เครื่องบิน
อืม
ผมพูดไม่ได้ก็คือว่าเจ้าของประเทศ
อืม
ไม่ใช่ของประเทศคือเขาเรียกราชการมารับผมไปรักษาทหาร
วันนี้จะเป็นวันสัมภาษณ์
ตำรวจ
ครับ
youtuber ทุกคนนะคะ
ห้าสิบแปดประเทศ
แล้วคุณไปประเทศไหนมาบ้างครับ คุณชันชัยครับ
ผมก็สิบประเทศอาเซียนยกเว้นติมอร์เลสเต้ครับ
ติมอร์เลสเต้
ที่ยังไม่ได้ไป
แค่
ติมอร์เลสเต้มันอยู่ตรงไหน
กับสี่ชายแดนภาคใต้
อ๋อที่ยังไม่ได้ไป
อ่า
ตอนนั้นก็เป็นนักเดินทาง
หมดแล้วครับ ก็จะเน้นแถวลาวเขมรพม่าเวียดนาม
อาเซียน
ไปกับพี่โจนี่แหละ
อ๋อไปกับผมด้วยเหรอ
หนักสุดก็คือฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะ
แต่ฟิลิปปินส์ที่พี่โจนี่
ไปโดนหลอกใช่ไหม
ไปเมาเละ
เขาเขาโดนเข้าใจอยู่ใช่ไหม
ไปโดนหลอก
ทำอาราคาด้วยเหรอ
อ่ะไม่ใช่คือผมเป็นหมอรักษาระบบเส้นประสาทเวลาคนโดนระเบิด
เข้าใจได้ยินว่าอาราคา
อ่ะไม่ใช่เอ่อผมพูดไม่ได้ครับก็เข้าใจใช่ไหมครับผมพูดไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นหมอจับเส้นหมอรักษาระบบ
เสร็จแล้วเหรอทำงานเสร็จแล้วเหรอ
โดน
ไม่รู้มันเสียมั้ง
เสียอ้าว
เครื่องมันร้อน
เครื่องร้อน
ระบบรักษา
เพราะนี่นี่เด้อ
ให้กลับมา
ทำไมมีเครื่องเดียวเหรอ
ตำรวจทหารต่างประเทศหรือทั่วโลกเนี่ย
ไม่ มีมีอีก แต่ในกระเป๋ามีแต่เครื่องเดียว
โอ้โหเครื่องมือเยอะมากเลยเนาะ เครื่องมือกล้องใช่ไหมคาเมราอันนี้ไฟ
ใช่
ไฟแบบโน
สำหรับไฟตัวใหญ่
เข้าป่า
อันเนี้ย
โอ้แล้วหลอดอยู่ไหนหลอด
มัน
ใช้หลอดอะไร
ใช้สำหรับลงถ่ายรูป
โอ้กล้องถ่ายรูป
ลองถ่ายรูปจริง ตัวใหญ่
ถ้าผมเรียนเรียนจบช่างกลด้วย
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่
พาณิชย์ด้วย
คนวิมถามชื่อชื่ออะไร
ก็จะไปเรียนต่อปริญญา
ฮะ
เฟรด
เฟรชสดชื่นเหรอ
สดชื่น
เฟรชคุณเฟรช มา
มิสเตอร์เฟรด
มิสเตอร์เฟรชไม่ไม่ใช่มิสเตอร์บิน
no ไม่ใช่
ไม่ใช่ มิสเตอร์ Bean
ไม่
มิสเตอร์เฟรชสวีเดน
เขาผมสีด
ไหนพูดภาษาสวีเดนให้ฟังหน่อย
ำ Hej på dig เด้อ
ฮะ
Hej på dig เด้อ
พูดก็ได้
Hej på dig เด้อมันแปลว่าสวัสดี
จริงเหรอ
เออ
โอ้
Hej på dig
Swedish Swedish อันแนะนำเฮดบไดเดอร์
ได้ไหม Hej på dig เด้อ เออใช่
อันนั้นภาษาอีสานแล้ว
เออไม่อันนี้ภาษาสวีเดน
อ่าแนะนำคนสวีเดนมาเที่ยวบ้านกกอกนะครับ ภาษาสวีเดนนะ
Kom till คกคกแค่นั้น
แค่นั้นเอง ง่าย
สวีเดนผมพูดได้คำหนึ่ง
ๆทำอะไร
สกอน
สกลแปลว่าอะไรสกล
ชนแก้ว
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 สกล
คำไปไง
อ๋อ
คำไปภาษาญี่ปุ่น
อยู่เมืองไทยชอบเมืองไทยไหม
ชอบ
ชอบผู้หญิงไทยไหม
ชอบเพราะอะไร
เอ่ออากาศดี
อากาศดี
คนไทยเอ่อนิสัยดี
คนไทยมี
มีน้ำใจ
มีน้ำใจใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส
อารมณ์ดีทุกวัน
อารมณ์ดีทุกวัน นะ จริง ๆ นะคนไทยฝรั่งชอบคนไทย
แล้วก็อาหารอร่อยแซ่บ
อาหารอร่อย คุณกินลาบกินก้อยไหม
ๆกินได้ทุกอย่าง
ลาบเนื้อลาบดิบกินได้
ลาบไก่ลาบหมู
ลาบไก่ลาบหมู กินโอ้
ลาบลาบมนุษย์
ลาบมนุษย์ไม่กิน ลาบไก่ลาบหมูลาบเนื้อกิน
ลาลาบสนุก สุนัข
ลาบสนักสุนัขกินด้วยเหรอ ไม่กินไม่กิน no
กิน
no dog
Speak ใหม่
No eat dog
มาหน่อย
ลาบหมาหน่อย
ลาบมาหน่อย
เพราะว่าแสดงว่าเคยกิน
ไม่เคย
เคยกินเหรอ
บ่
แล้วก็กินข้าวเหนียวได้ด้วย
กิน
ข้าวเหนียวนี่ปั้นยังไงนะทำทำทำท่าปั้นข้าวเหนียวให้ดูหน่อย กินไปที่จกข้าวเหนียวทำไงไหนทำด้วยทำท่าจกข้าวเหนียวให้ดูหน่อย จกข้าวเหนียวอ่ะทำปั้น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 ใช่ไหม
ใช่
เก่งจังเลย แสดงว่าอยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้ว
ใช่ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าปี โอ้มีหน้าพูดไทยเก่ง
มาเมืองไทยครั้งแรกพูดภาษาไทยคำแรกเป็นคำว่า
คำว่าอะไร
อืม
ตกใจ
ตกใจคำแรกที่ที่ที่พูดได้
ไม่ผมจำได้ว่าผมเวลาผมมาที่นี่ผมฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ครั้งแรก
แล้วแต่ผมฟังตลอดว่าคนไทยเขาพูดว่าไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
แล้วผมก็ถามคนอื่นว่าไม่รู้ มันแปลว่าอะไร
อืม
เขาก็บอกว่า I don't know อะไรผมได้ยินตลอดเวลาไม่รู้ มันแปลว่าอะไร I don't know.
I don't know.
อะไรมันทุกคนก็พูด
อืม
ไม่รู้มันแปลว่าอะไร I don't know.
I don't know ก็เลยไม่รู้กันเลย
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับเรื่องจริง
ตลก
คลิปนี้ล้านวิวชัวร์
ไม่รู้
อ่า
I don't know ผมก็ทำประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้ง แต่สุดท้ายอ๋อมันแปลว่า I don't know.
โอ้ยังปั่นอยู่นะฮะ นี่ครับยังต้องแจกอยู่ต่อไปนะ youtuber นะฮะ กินหมดแล้วก็แจกคนอื่นต่อไปนะครับ
อายุเยอะก็
เรารู้อย่างพี่พี่รู้ว่า
สี่สิบห้า
เพราะว่าแกไปไหนแกก็ไปด้วย เพราะว่าร้านแกจะรับจ้าง
ไม่รู้
บนภูเขาเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel ครับ บรรยากาศสบายๆนะฮะ
ให้กรีดเสร็จ
สัมภาษณ์ youtuber แล้วก็เลี้ยงกาแฟ
แกไปหยอดน้ำกรดนะ
youtuber ครับผมจากแฟนคลับผู้ใจดีนะครับ สวัสดีครับ
รับรองคุณเด่น